โดยทั่วไปนะครับข้าวโพดก็จะมีโปรตีนรวมอยู่ที่ประมาณ 8.5% จะให้แป้งประมาณ 65% มีกากเยื่อใยต่ำ ค่าพลังงานก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,350 แคลอรี่ ไขมันก็ประมาณ 3-6% นะครับผม ในภาพก็จะเป็นข้าวโพดโม่นะครับข้าวโพดโม่ก็คือข้าวโพดที่บดเป็นเม็ดละเอียดเลยนะครับ ส่วนการใช้งานก็จะนิยมเอาไปผสมเป็นวัตถุดิบอาหารนกกระทาบ้าง อาหารจิ้งหรีดบ้าง หรืออาหารไก่ หรืออาหารหมูนะครับผมก็แล้วแต่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังคิดว่าอยากจะทดลองผสมอาหารสัตว์เองนะครับ หรือผสมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะได้ข้าวโพดโม่ไปเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์นะครับ ก็ลองโทรมาสั่งได้นะครับ ผมมีบริการครับผมก็จะจัดส่งขั้นต่ำอยู่ที่2กระสอบนะครับผม1กระสอบก็หนักประมาณ 50 กิโลกรัมครับผม สนใจก็โทรติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0932421274 ยินดีบริการครับผม